สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน สุมองสุวอนสบายดียามบายบายเด้อพี่น้อง
วันนี้มันจะยาวกินแล้ว
พบพ่อกับซ่อง พ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อือ พากันประกอบ
สรุปแล้วนะมันอยากได้หรือไม่อยากได้เดี๋ยวนี้
ห้าน วางของพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากได้
อ๋อทุจ้าแล้วพี่พี่ปีนมาพี่
แล้ว ยังอ่ะนะเธออยู่ค่ะ
ปีนมาพี่ปีนมาพี่ กายน้อย
เฮ้ยมาเพิ่มตกด้วย เนาะ
โบนน้องเติ้ลก็ได้
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
ถ้าสามเดือน สามแล้ว ยัง ผู้ผู้รถยาแทกมาเลยมาไว้ลูก
พากันประกอบห้านวางของ
มาไว้ไว้รถยาแทกมาเลยเอาแม่ให้อีพ่อน็อตนะ
เคยหลาเพิ่นว่าสิสร้างเครื่องเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อดังเลยเด้อชวนลูกชายผู้ผู้รถยาแทกกู มาไว้มาไว้
ขันไปแล้วเอาน็อตมาให้ก่อยแล้วลูกเด้อ
มา
เออจะเอาไปน้ำได้ดิ
เอาไปน้ำเด้อ
เอาน็อตไปให้อีพ่อ
แล้วว่าละลาย
เอาน็อตไปให้อีพ่อก่อน
เออเออไว้ไว้ไว้บัดนี้ไว้ไว้ไว้บัดนี้ยันบ่ทันแล้วบัดนี้ ยันบ่ทันแล้ว โอ้ย สาวแคทก็มาเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่ทำงานแล้ว สิไปเมืองเลยพี่น้องเอ้ยพอ ฮะ นี่ แก๊สวางขนมโมเมนต์แก๊สขนม <laughs> แก๊สวางขนม
ว่าคนสิไปอันฝากของจาก
จี้สายแดก สิไปพากท้องพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ ไปใส่ลุง
ถามดูถามดู
ไปใส่ลุงบูบายบายใช่อีก ไปใส่ <laughs> ได้ยินเฮ็ดแต่แก้วพี่น้องเอ้ยจักไปใส่
ไปแล้วที่จะ
เออ เออ
รถแล้วผม
ต้นน้อยสิไปน้ำเลยเนี่ยอยากไปน้ำมาด้วยเลย อ่า เออ เออ วาย
รถเย็นไหมลูกแม่มัน
โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอรีบๆไปแล้วพอ สงสัยเพิ่นจะไปผากท้องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปซอยเบาไข่ครับเคยหล่าก่อน
ประกอบได้หลายอันเลยพี่น้องจะอันเลยเพราะหนึ่งสองสามสี่
อันนี้อันที่ห้า
อันนี้ตัวที่หายังเหลือ
ไม่ใช่หาใช่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้าหกโอ้ยยังเหลือหกเจ็ดปาดปานน่ะ แม่น้องไก่ว่าเจ้าน้อยก็แล้วเนาะ
วาย
เหลือตั้งเจ็ดอัน
คำ
คำก็จักแล้วหรือบ่เนาะลุงถามนะ
โอ้ย ทำจังแล้วหรือบ่
ได้ค่ะนะ
เด้อเด้อหลังไหลเด้อเอ้ย
เด้อ
ไปไป เปิดไปไปเปิดไป
มันคือห่างแค่ตัวนี้ มันลุกเขาว่าไง นี่อะไร
อืม
เสียรักมันใหญ่เนี่ย
แสดงเจ็ดสิบแล้วด้วย แต่มันคือบ่อยากอันนั้นเนาะ มันคือบ่เข่าฮอตเล็กอะไรเนาะ ใช้ลุงไปใหญ่นะลุง
ได้น้ำข่อยนะ เออ ติดหยังหมดนะ ว้าหยอดละต้นละมือเลย
น้อยหยอดถึงแง่ง
โอ้ย
หนักแง่งกับแง่งเอา
อื
กิน
ทำติ่งกัน
ม
กินเลยได้ป่ะกินกิน
ใช้ หมุนหมดเลยเนาะ
หมดแล้วท่านได้ใช่แค่
ฉีกขาดหมดเลย
มันบางเนาะ
นี่มันบางแห้ง
บางแห้ง
สั่งสังกะสี
แม่นจำกันกับสังกะสีอะลูก นั่นน่ะบ่ใส่กล้องแห้งมุนครับ มันเอาใส่กล้องไว้อยู่ด้วยนี่ ยังมุนจำนี่นะ
แล้วแท้แทน แค่นี้
กล้องเท่าไหร่
สามพัน
กล้องนึงอะไร
นี่อันหนึ่งสามพัน
ปลาพี่น้อง
ว่าว่า เขาขายได้สามพันห้า
เออ
ซื้อลายแล้วเขาลดให้บ่
อยู่ในปากซองสามพันแปดเนี่ย
อันหนึ่งสามพันพี่น้องเอ้ย
เออ อยู่ปากซองไก่ห้ากับสามพันแปด
อยู่ปักช่องสามพันแปดลุงบอกว่า
เขาก็ถึงไรทำล้อ
เนี่ยสามพันห้าแต่ว่าซื้อ
อืม
มาเอามา
จะซื้อจะซื้อลายเขาก็ลดสามพัน
เขากินกำไรอยู่เขาได้
บริถือ
อืม
เขากินกำไรสามร้อยห่างป่าเขากัน
แม่นอยู่เขาในกินกำไรมาเท่าเวิร์กไปได้เชยขึ้น อันหนึ่งสามพัน ขายเบิร์ดจะ ลัง
ขายจะปีน้อยจะได้คืนเลยนะ
เฉพาะทุนอันนี้กับ เป็นหมื่นแล้ว
อืม มันจะเกินคาราบิลนี่ไง
จักอันนะที่เอามาเนี่ย
เอาทางทางนั้นเนี่ยเขาแล้วครับ
ยัง เอามาหมดเลย
เอาขึ้นอีกรถ เอาขึ้นอีกรถ
เหลือแต่ในนอกนี่
แรงนะ
ตัวใหญ่
อยู่ไหนครับสิได้ขึ้นขึ้นพี่น้องแน่นี่นะ เดี๋ยวคือหลาไปใส่ก่อนเลยนะ
เล่นยังถือรถเลย
ฮะถือว่า
ว่า
มึงเด้อ
หัวสิโปก
ได้
มันก็ไกลกัน
ฮะ จักแล้ว
เด้อเด้อ
กำลัง
มาสิแล้วแต่ละอันพี่น้อง
ในกล่อง
เอ๊ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆฮะ
มีดเลยอ่ะ
ไอ้รถเงินเด้อมาถ่ายเงินเด้อ
เช้ามา
แม่นั่นมันเหี่ย ไม่ได้ออกได้กล่องนะ ว่าเหี่ย
เอาแล้ว เฮ้ยตัวเมียนะ ตัวเมียตัวเมียตัวผู้ เบอร์พอด้วยลูก คือเนี่ยนะ
กระดังกระโดด
ข้า
ก็นอนอยู่เตียง
ห้าบวกสองนะ
มัน
อุ้ยสี่บวกสี่มาเลย
แป้ ที่หลุมน่ะ
เล่นอย่างนี้
ทั้งบอสมันเพ่นมันน่ะ
โอเคมันก็มา อู้ยมันห่างหลาย
ทั้งแปรนะครับ
เมื่อว่าเขาจะตกกลับมาไหน
กินเลยเมีย
ที่มันอีมี
ไอ้ที่มา
มีของหมอ
ตัวนี้ล็อกเลยก็ว่านี่
เออ
โทรศัพท์ชิ้นได้ลูก
ข่มมันมันหมดลงเลย ไปละสามพันเนาะครับที่จบ ไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง โหดมากเลย
เอาเลย
ลืมหาเงินกันเลย
โอ้ยใครอัน ตอนไปห้ากล้วยไปเรียกนะเจ้าเจ้าพันธมาถึงไหนเนาะ
ยัง
หากล้วยใหญ่ๆแล้วมันโด่งเลย
ยังนะ
พันธมาเนาะ ลุกไปสิโก้ ใครเนี่ยปีนี้
ให้โทรศัพท์แม่ลูก
มาเองเรื่องในหมู่เลย
แม่แม่บอกเปิดไหนได้นี่
ไปทั้งหมดเลย
แม่ ไปไปน้ำโมมันจื้อ
ที่บังดู เอานี่ไป
เอาไปหามาเอง
ลายหมู
เด้อลูกพ่อ
เรียนนะจ๊ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เบิ่งโทรศัพท์ให้แม่
เออมันลงหลอก มันลงหลอก ห่าง
แม่มันว่าถ่ายคลิปให้แม่กัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ร้อยเจ้านอนกับไพ่แน่ร้อยขึ้นเนี่ย ฮะ
ร้อยกับร้อยด่าด่า
<laughs>
เปิดให้นี่นี่นะ
เปิดยังไงนะ
ได้เลยกินครับ
เบี้ยทางหลังนะ
เฮ็ดยังซะ
เปิดอะไรเนี่ย
เนี่ยเฮ็ดยังซะ
มันบอกมีสัญญาณของข่อยมันบอกคือของเจ้า
เปิดรถทั้งหมดกะ
เจ้ายังใจ
เดี๋ยวนะ
แปลงห่านไว้
โรงงานมันฉี่แค่ตรงนี้ดิ
แล้วก็ เก็บกวาดอิหยังบ่ละสาว อีกสามมื้อบ่เพื่อจะให้เก็บกวาด โอ้
แต่มือหนึ่งเด้
เดี๋ยวมื้อหนึงแล้วเนาะ โดย
ตามมือไป
โดยโดยโดย
เขาเจียวไก่มันกินได้ครับ
พอดีเก็บกวาดแล้วเพื่อก็สิสั่งเครื่องเข้ามาบ่จัก
ถ้าไม่ได้กวนแล้วเขาเจียวไก่มันกินให้แล้ว ถ้าไม่ได้เก็บกวดเขาเจียวไก่มันกินให้
จ้ะ
จ้ะ
โทรศัพท์
เอ้ย เอ้ย ถึกใจแล้วอยู่น้ำลุงเพิ่น
หมาสิกัด
จากแล้วจะไปใช้
เฮ้ยหมาสิกัด น่ะ
กว่าสิแล้วแต่ละอันพี่น้องเอ้ย
จะกินไหมยัง
ต้องใช้เวลาได้นะครับ
จิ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 
นั่นแหละ
จิ
ล็อกไฟ ล็อกไฟ
เนี่ยสกัดคาน เนี่ย
โอ้ลาย
นั่นอย่าทิ่ม
ขนาดกระดุกได้ขม่าบ่
ไปเร็ว ไปเร็ว
มัน มันบุ้มแห้งนะพอมันสิบเขา
ลมแหง
มุ่นนะ
ลมแหง
ไม่ครับ
ไม่กลาง
กลางนี่
อ่า
ไปตัวลุ่มนี่ว่า มันขึ้นเลยก็ว่า ได้เลยได้ เพิ่งกับไม้อยู่ว่า ลงแล้ว
ต้องมีวิธีมันลง
เจ้ากับเว้า ปล่อยให้ไปกิน
งานไปทำทุ่มเล่นเนาะ
เขาเห็นมาถึงจ้ะ
แต่คนกินยาก
อยากจะกระเห็นหน้าคนเดียว
โอ้โห
หนักดูหูมันเด้อ
น่ะถิ่มลงอย่าง
เออ นะ
หึ ถิ่มลงอย่าง
เขาเห็ดถือเขาก็เห็ดถือคือกันแหละ
เอาก็ประกอบได้เลยเนาะ
อืม
ว่าอยากถือแล้วเขาเห็นหายหูปุ๊บ
จังหวะเขาอาศัยเห็ดปั๊บได้เนี่ยตัวนี้
แมน
เดี๋ยวแต่เข้ามา
อืม
แมนจะเอาห้างเอาที่กันกันดิ
แต่ว่าขังมันหนักเขาเห็ดมา
ไหนกิน
อยู่แล้ว
ยาว
อืม
อ่า
หนอดขาดก็เป็นได้
อะไรเฮ็ดดิ
เบ็บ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 
โดน มาบ่ ข้าก็อยู่ลุง มาแม่บ่ กูไปอยู่ตรงนู้น
โอ้ย
กูไปไหนกันลุง ไป
ไปพยักมาไง
เอาไปตรงนู้น
ไง อืมอืม
เอาไปตรงนู้น
โอ้งัดหลายเติบ
เอาไปตรงนู้น
แล้วจะถือเรื่องอะไร
เอาไปตรงนู้น
ข้าวเป็นที่สัก ห่างกันหลายเติบเลย
อืม
ได้
ไป
อีมิมบ่มันอีมิมเนาะ
นึกว่าจะไม่เข้า
ชิ้นนะเออชิ้นเห็นเบียดกันหน่อยชิ้น เมื่อเมื่อกี้พ่อชิ้น
บ่ได้จักน้อยดอกเติ้นเลยจะเป็นโต๊ะ
มัดมือแล้วเว้ย
สอง
บ่ต้องมาจักน้อย
ยังอีกแปดอัน
มัดมือแล้วเว้ยเตอร์เลย
ไปหาชื่อเนี่ยเสียๆมากินเนี่ย
กินยัง
เนี่ย
บอกว่าเกลือ
หวานน้ำตาลเลยค่ะ จะเสีย
หาแนวอยู่เนี่ยนะ
เรื่องน้ำตาลไม่ยากก็
หาแนวอยู่เนี่ย
เนี่ยได้เป็นวันโพด
แม่นอยู่แล้วมันใกล้มันโพ้นบ้านเฮาอะ
อยากเข้าไปบ้านโคตรจะเติมเรื่องเนาะ
ฮ้อนแดดอีกก็ไปฮ้อน
ว้าย
เงาแดดเพื่อไปฮ้อน
นะน้องขอชิ้นมันได้นี่
ใช่ไม่ เนี่ย ก็เขาจะเห็นแบบนี้
ขึ้นที่นั่น ทางนั้นเดียวขึ้น
นี่
เออ
ได้ เก็บไป ไหนวะ
ครับ
อ่าหมุนครับ มันจะหมุน
ใช้กุญแจชิปตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
จับดู
เก็บวะ ขี้
เรื่อง
ใส่อะไรเลย
อันนั้น
เดี๋ยวเลย
ก่อน
ตัวนี้มันตัวกลางบ่แม่นบ่ไป
ไหนลองกินยัง
ตัวนี้หูหนึ่งไหนนี่
เออเอาขึ้นลุงมันอยู่เออมันอยู่ตัวกลาง
ตัวนี้ใส่เพชรตัวนี้
ไปสิมุนนั่นนี่มันแบบอยู่นะ
โอ้ยจะไหลเด้อ นี่ตีนมันยากเด้อ
เอาเอา
แม่หรือว่า
เอาไปกล้องมาได้
ใช้ตัวเนี้ยไหม
กล้องนี่เปิดอยู่ลุง
เปิด <laughs> เปิดตลอดได้กล้องนะ
มาจับในร้อยเอ้ย
ไม่เราเปิดได้เปิดตลอดเลย
ยิงก้นใช่ป้าลุงที่นี่
มาทางนี้มา
กล้องก้นกล้องก้อย
เอาเอากับ
มันสิแล้ววะ
เอาไปได้กล้องลุงเลยฮะ
เดี๋ยวได้ทางนี้นะ
ฮะแล้วแล้ว
โตบนนอกไปใช้หนึ่งนะ เดี๋ยวมันมานั่งก่อน
ตัวได้กระดาษอันนี้ต้องมาแลกเอาลงตีนต้องลงตีเลย
พี่น้องเบิ้ง ยังได้ก็
โอ้ยตรงยางเก็บขายเอิ้นเขาใช้เขาใช้ได้
มีผู้ซื้อบ่
ว่ามันลายมันบอก
เป็นแต่อยากขายเลยเนาะ
เนาะ
เวลาประธานออกมาเจอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เลิกตัวเมียดีเด้อ
พูดบ่เลย
เปิดบ่ถอย เด้อ ไปถอย โอ้ เดี๋ยวก่อนไหมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มัน
คุณรุดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวนะ ไม่เนาะเป็นคนที่สองคน ลงบ่ไปแล้วโอเค
มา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 หันมา
ไปไปไป
เร็วเร็วเร็ว
จับขึ้นมา
น้องกินเร็ว กิน
เดี๋ยวลองเข่าอีกไงพี่น้องเลย
กินเลย กินเอาไป
ยางลูกยางนะ ยาง
หยางไอ้ตื้น
จะสิกินเด้อ
เอ้ ย
ไปขับ
แอบไป
เร็วเร็ว
แอบไปกิน
ยาง
เอามา
อันนี้มาเริ่มสุดแต่แจมาจับ
นี่
โอเค
มาต่อไปต่อ
อะเนาะ
มาใช่
ปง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 สี่ย้อนลงไป
เนี่ย
นี่
โอเคป่ะเนี่ย
เอ๊ะน็อต
ปงปงปงสี่
การตกมา
ปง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 สี่
นอนเรือเรือเดี๋ยวตรงนี้นะ
จากนั้นมันเลือดจะผูกจุกเก้ามา
อันไหนบ่
มากระโต๊ะมันยากไปได้เลยนี่
ฮะ
กระโต๊ะไม่ใช่
กัดโต๊ะเอา ก็เป็นเบิร์ดเลยไหน เอาปากแม่ ลูกแข็งเลย
กันโต๊ะมาใส่
เอาแล้วคิดว่ามันเบิร์ดเลยไหน ขางกันสามบ่ อ่าครับ ปาดกัน แต่ซีเรียสแต่ละอันพี่น้องเอ้ย แต่ยังใครเนี่ยใครก็ใครก็อันที่ทั้งนี้ อันแรกที่มันยาก
ก็ยังใช่เพราะมันยังดอกอันนี้นะก้อนเล็กๆเล็กๆอยู่
เออยังหรอกวะ
เออ มันมีตั้งขายเนาะ
อืมปกติต้องมีแหละ
เอาแบบเอาแบบนี้นะเอาปีกแบบนี้ไม่ใช่นะจริงๆนะ
อ่าต้องมี
เออ
บ้องเลยเนาะ
หลัดไว้ หลัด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 
ว้าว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 อู้สาวนาทีไปเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งยาวๆคลิปนี้เนาะ
ไปไปไป
ใจ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ใจ
ไปเด้อไปเด้อ
โอ้เอื้อยเพิ่นก็ได้แล้วแต่สิปิ้นไปนอนก็ได้
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ปิดไปได้ติด
สอง
ดันเข้าไปยังกว่าใครกระดาษอะไร เก็บติดมึงเนาะ
หาบ่เคยได้หาแล้วหาอันพี่น้องเอ้ยหาสิ้น ป้าราคาบ่แม่นท้องถึกๆเนาะ จักเอิ้นว่าไงอันอันละ สามพัน พี่น้องเอ้ยแถวปักซอง สามพันแปด โอ้
ขายสามพันห้า สามพัน
อ้อ อันนี้ สามพัน
มันหัวสีโลน
ลุงเพิ่นสั่ง
เอาลายเด้
มันแรงได้เล็ก
เอาลายพันโลดให้
จักอันก็ละสามเพิ่นสั่งมาเนี่ย
สิบสี่ตัว
สิบสี่โอ้
ยังสอง สองสี่หกเจ็ดแปด สองสิบสี่ว่าสิบห้า
ว่า สิบสี่ยังเลยสิบสี่สิบห้าเลย
<laughs> คือว่ามีสิบสี่อันบ่ มันก็ได้หาทั้งหมดนะ
เออเออยังจะอ่านบานนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสี่สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ สิบสี่ยังเขาเจ้าเอิ้นให้ใคร สิบสี่ห้านบ่ จักเขาเจ้าเอิ้นยังไงหิงวางคองสิบสี่สั้นเนาะ <laughs> จักสิว่าในสั้นวางคองก็สิบสี่สั้น ว่าบ่ถือพี่น้องเอ้ยจะได้คอมเมนต์มาบอกในพี่น้องเนาะ <laughs> เอฟ ซี บ่ฮู้ก็ได้อันนี้มันบ้านนอกเลยจักหน่อยเว้าเว้าบ่เป็น เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี